วิธีการใช้งานนะคะ ตัวคุมะ V6 นะคะ ตัวนี้นะคะวิธีการใช้งานอันนี้เปิดรถขึ้นมานะคะ หน้าจอจะเป็นแบบนี้ จะขึ้นตัว P แบบนี้นะคะ ถ้าขึ้นตัว P ก็คือเราจะบิดไม่ไปเนาะตัวนี้จะบิดไม่ไปลูกค้าให้ลูกค้ากำเบรกข้างใดข้างหนึ่งแล้วก็ปล่อยนะคะ ให้ข้างหน้าจอมันขึ้นอย่างนี้ หรือขึ้นตัวหนังสือสีเขียว ready อย่างนี้นะคะ บิดถึงจะไปนะคะ ลูกค้าแบบนี้นะ ตัว ปุ่มของตัวรถนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟฉุกเฉินนะคะนี่ อันนี้เป็นไฟฉุกเฉินนะคะ อันนี้เป็นไฟฉุกเฉินแล้วก็ มีไฟหรี่ไฟใหญ่แล้วก็ ไฟสูงไฟต่ำนะคะ ไฟเลี้ยวก็มีนี่นะคะ ไฟเลี้ยวมีทั้งไฟเลี้ยวหน้าและไฟเลี้ยวหลังนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแต่ อันนี้เป็นตัวปุ่มเปลี่ยนเกียร์นะคะ ตัว S นะคะ นี่ค่ะ ตัวรถนะคะจะมีอยู่ทั้งหมด 3 เกียร์นะคะ อันนี้เกียร์ 1 เกียร์ 2 เกียร์ 3 นะคะ เกียร์ 1 จะเบาที่สุดนะคะ เกียร์ 3 ก็จะแรงสุดนะคะ ส่วนวิธีเปิดเบาะนะคะ ให้ลูกค้าหมุนไปทางซ้าย
หมุนมาเลยนะคะ ไม่ต้องกดนะ หมุนแข็งๆมาเลย
หมุนเลยนะคะ แล้วก็เบาะก็จะเปิดให้ อันนี้จะเป็นส่วนของใต้เบาะนะคะ ใต้เบาะจะกว้างและลึกนะคะ ลูกค้าใส่ของได้เยอะนะ เรามีกระจกให้นะคะ โอเค
เวลาปิดนะคะ ให้กดช่วงประมาณตรงนี้นะคะ
ใช่ค่ะให้กดช่วงประมาณนี้
เพราะว่าที่ล็อกมันอยู่ประมาณตรงนี้
กดไปทีหนึ่ง ใช่ แล้วก็จะติดแล้ว ถ้าจะเปิดก็ แค่นี้เลยนะคะนี่ค่ะ
ส่วนตรงนี้นะคะ รีวิว
ตรงนี้นะคะจะเป็นสวิตช์ไฟสำหรับใครที่ไม่ได้ใช้งานรถเป็นเวลา 2 อาทิตย์ขึ้นหรืออาทิตย์ขึ้นนะคะ ให้ลูกค้าปิดลงอย่างนี้นะ ปิดลงตัวรถนะคะ ลูกค้าเปิดตัวรถจะไม่ติดนะคะ แบตก็จะไม่ไหลนะ ลูกค้านะ ไว้สำหรับใครที่ มีธุระต่างจังหวัด 1 อาทิตย์ขึ้นไปนะคะ ถ้ากลับมาแล้วจะใช้ก็ให้กดไปทางนี้ ดันไปให้มันมีเสียงแบบนี้นะคะ ก็คือเปิดรถติดแล้ว เปิดรถติดลูกค้าสามารถใช้งานรถได้ตามปกติเลยนะคะ อันนี้เป็นวิธีการใช้งานของตัวรถคุมะ V6-2 นะคะ
ตัวนี้ก็สายตรงนี้นะคะ ก็ไม่ต้องไปเชื่อมกันนะ ถ้ามันยังมีอยู่นะ ให้ลูกค้าดันเข้าไปข้างในได้เลยนะคะ ไม่ต้องเอาไปเชื่อมกันนะตัวนี้
โอเคค่ะ